ครับวันนี้หมวดทองแดงพามาเที่ยววังมัจฉา ที่เขาซอกนะครับวัดถ้ำก็เรียก ภูเขาวัดถ้ำ ไปวังมัจฉากันเลยครับ ไปครับ ไปวังมัจฉากันเลยครับ ช่วยหมอรังผึ้งอยู่บนนู้นกันพี่น้อง รังผึ้ง ที่วังมัจฉา ไปทางนี้ สาธุสาธุ ถ้าพี่น้องแหวมาเที่ยวนะครับนี่วันนี้ เทศกาล ตรุษจีนถึงคนเงียบสักนิด ธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวจะเต็ม ไปข้างใน มืดเลยพี่น้อง ไปเลยไป มืดไปเลย ก็ไม่จะเปิดไฟที่ ธรรมดาก็จะเปิดไฟ เดินหลอดตั้มเลยครับ เดินหลอดตั้ม ไปถึงวังมัจฉา แต่ก็ผมมาปลาเต็มเม็ดพี่น้อง มีพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปด้วย สาธุสาธุ ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสาธุสาธุ ไปออกไล่ได้ไล่ทางพี่น้อง นี่ทางนี้ พอลงไปทางไหนไม่รู้ ปลาเต็มเม็ดเลย ธรรมดาจะมี ตรงนี้ก็จะมีที่ว่างอาหาร ให้อาหาร อ๋อมีแพกัน โอ้นู่ปลา อยู่ข้างหลัง เขาเรียกวังมัจฉาเลยนะครับวังปลาพี่น้องนี่ นี่ลึกมากเลยวังนี้ โอ้พี่น้องเห็นไหมปลาเต็มเม็ดเลย เขาเรียกปลาอะไรปลาพลวงไม้ เต็มเม็ดเลย มีแพอะไรกัน จริงหน้ามาวัดถ้ำ เต็มเม็ดพี่น้อง ปลาเต็มเม็ดเลย เดินหลอดตั้มมาตรงนี้ติดบ้านจองลมนะครับ เข้าซอกเขาเรียกวัดถ้ำจากบ้านเขาเรียกตรงนู้นปลาขึ้นก็นัก นี่ ผู้รู้ไม่รู้กี่จองเชี่ยเม็ดเยอะแยะไปหมดเลย <coughs> ไล่จากมาจากเขา ครับตรงนู้นเต็มเม็ด พี่น้องแวะมาเที่ยวได้นะครับ ที่เขาสุก อำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี เดินเดินเดินไปเลยต่างนู้นที่ ธรรมดาก็จะเปิดไฟ ทุกผมมาวันนี้ไม่มีเคย <laughs> มีมากว่าวอยู่ปากทาง มีสุนัขเฝ้าอยู่ปากทางด้วย มีน้ำหยดลงไปเลย เป็นสีเขียวเลย น้ำหยดลงมาเป็นสีเขียว นะครับ ธรรมดาก็จะเปิดไฟว่างมืดมืดมืดเลยมืดเลยเดินเดินหลอดไปแบบนี้เลย เพดานต่ำ ตรงนี้ก็พอตารู้มันจะว่าเห็นสว่างนี่พ่อปู่ฤาษี นะครับช่วยมาบรรยากาศ วัดถ้ำ มาเที่ยววังมัจฉากัน ที่จริงก็จะมีที่ให้อาหารปลากันแล้ววันนี้สงสัยว่าเขาหยุด มาอยู่เต็มเม็ดอยู่ วังมัจฉา โอ้ วังมัจฉา นี่ปลาคอลุยเม็ดเลยพี่น้อง ครับ มาเที่ยวก็ร็อกตรงนี้ส่วนมากใครไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ อยู่บ้านช่องลม เอ๊ะขาลุยเม็ด <laughs> เห็นไหมปลาขาลุยเม็ด เยอะแยะไปหมดเลย เต็มไปหมด ทิวเขาสวยมาก เลยดูทิวเขา ทิวเขาสวยมากเหมือนคุนหมิงเมืองไทยเขาว่าคุนหมิงเมืองไทยที่เขาสกเนี่ย สวยมากธรรมชาติต้นไม้ มีสวนปาล์มด้วยฝั่งนู้น นู่นถนนอยู่ฝั่งนู้น อยู่ไม่ไกลกับถนนใหญ่นะครับ ถนนที่จะไประนองไปพังงา นี่ก็มีบริการล่องแพด้วย แพไม้ไผ่เนี่ยล่องแก่งเขาเรียก ปลาเยอะแยะไปหมด ขึ้นเยอะแยะไปหมด นี่ถ้ามีถ้าให้อาหารมันขึ้น ขึ้นเยอะแยะไปหมด ขออนุรักษ์ไว้นะครับ นี่ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมหมวดทองแดง ฝากให้ช่วยติดตามกดแชร์กด Subscribe นะครับกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับขอให้โชคดี มีสุขทุกท่านนะครับ วังมัจฉา สวยงามธรรมชาติเขาสก ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง